สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอนำเสนอชุด combo set จากมหาจักร Development นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องเสียงของ เจ บี แอล และ Denon จะนำมารวมเป็น system แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านผู้ชม นั่นก็คือตัวแกนกลางหลักเป็น เจ บี แอล Control XTreme นะครับ ถือว่าเป็นลำโพงประเภทไร้สายที่มีพลังเสียงที่ดีเยี่ยมระบบสเตอริโอนะครับนำมาผนวกเข้ากับ Turntable สอง รุ่นด้วยกัน ให้ท่านเลือกได้ว่าจะเอารุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคาแต่ละเซตก็ต่างกันไป Turntable รุ่นแรกก็คือ Denon ดี พี สี่ห้าศูนย์ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งสามารถบันทึกเสียงลงใน ยู เอส บี ได้ สอง ก็คือ Turntable Denon ดี พี สี่ร้อย ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น basic นะครับ ที่สามารถเล่นได้อย่างสะดวกสบาย ท่านผู้ชมเราลองมาดูกันนะครับว่า ใน เจ บี แอล Control XTreme นั้นมีอะไรที่เด่นๆบ้าง รวมทั้งการนำเอา ดี พี สี่ร้อย และ ดี พี สี่ห้าศูนย์ ยู เอส บี ของ Denon มาเข้าเป็นเซตนั้นจะมีราคาเท่าไหร่ ซึ่งผมจะไปบอกตอนท้ายนะครับ อย่าได้พลาดเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูรายละเอียดต่างๆกันครับ เจ บี แอล Control XTreme เป็นลำโพงระบบไร้สาย Wireless Speaker ที่แยกตู้ซ้ายขวาในระบบสเตอริโอพร้อมระบบ Chromecast ตัวแรกของโลกนะครับ มีระบบการเชื่อมต่อฟังก์ชันภายในตัวเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเพลงสตรีมมิ่งต่างๆ รวมถึงการฟังเพลงในแบบ Hi-Res Audio ที่มีรายละเอียดสูง รวมถึงรองรับ Multi-Room ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะตั้งในบ้านหรือนอกบ้านในบริเวณใดก็ได้นะครับ ด้วยขนาดของตู้ลำโพงที่มีน้ำหนักกำลังดีนะครับ ไม่เบาและก็ไม่หนักจนเกินไป Control XTreme นั้นสามารถกันน้ำสาดกระเซ็นกันฝน ดังนั้นจึงนำไปใช้ในระบบ Outdoor ได้ตามต้องการด้วย สามารถสตรีมมิ่งเพลงต่างๆ ผ่านแอปที่รองรับทั้ง Podcast Google Music Spotify Pandora Tidal รวมไปถึงรองรับการควบคุมสั่งการด้วยเสียงผ่าน network ภายในบ้านผ่าน Google Assistant อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังรองรับการเล่นเพลงในระบบ playlist ของคุณผ่านการกดเพียงครั้งเดียวด้วย Spotify Connect รองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Bluetooth ซึ่งจะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสอง และ Wi-Fi ที่รองรับแบบ Dual Band ทั้ง สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ สำหรับการสตรีมมิ่งเสียงที่ไร้สายผ่าน Chromecast นั้น ก็ยังรองรับการสตรีมเพลงคุณภาพสูงได้ถึงระดับ Hi-Res Audio ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์อีกด้วยนะครับ เป็นลำโพงที่มีกำลังขับเสียงในตัวเอง ต้องเรียกว่าพลังสูงเทียมเท่ากับเครื่องเสียงชุดใหญ่ได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว สำหรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่นำมาจัดเข้าชุด ทั้งสองชุดก็ได้แก่ Denon ดี พี สี่ห้าศูนย์ ที่สามารถริบไฟล์เพลงลง ยู เอส บี ในรูปแบบไฟล์ เอ็ม พี สาม หรือเป็นเวฟก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีความใกล้เคียงกับการฟังแผ่น ซี ดี สำหรับท่านที่ต้องการนำเอาไฟล์เพลงเหล่านี้ไปเล่นที่อื่นนอกจากที่จะเล่นกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงของท่านนะครับ รองรับการเล่น speed ที่ สามสิบสามเศษหนึ่งส่วนสาม สี่สิบห้า และ เจ็ดสิบแปด อาร์ พี เอ็ม มีภาค pre phono ขยายหัวเข็มแผ่นเสียงในตัวเองทำให้สามารถต่อตรงได้กับลำโพง เจ บี แอล Control XTreme ได้เลย ออกแบบแขน arm หรือ tone arm ในรูปตัว S shape tone arm จึงสามารถเกาะร่องแผ่นเสียงได้แม่นยำสูงสุด มีระบบ Auto Lift Up ที่จะช่วยให้คุณใช้งานได้คล่องตัว หมายความว่าเมื่อเราเล่นแผ่นจบลง หรือบันทึกเสียงจากแผ่นเสียงเรียบร้อย tone arm เดินมาถึงร่องสุดท้ายของแผ่นเสียง ก็จะยก arm ขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกังวลว่าหัวเข็มจะวนรอบค้างอยู่ นอกจากนั้นแล้วฝาครอบของ Denon ดี พี สี่ห้าศูนย์ ยู เอส บี ยังสามารถใช้ตั้งเพื่อวางโชว์ปกและแผ่นเสียงได้อีกด้วยนะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Denon ดี พี สี่ร้อย เครื่องรุ่นนี้จะให้การรองรับเล่นแผ่นเสียงที่ speed สามสิบสามเศษหนึ่งส่วนสาม สี่สิบห้า และ เจ็ดสิบแปด อาร์ พี เอ็ม ในแบบแผ่นเสียงโบราณเก่าแก่ได้ด้วย มีระบบ Auto Speed Sensor ที่จะควบคุมรอบหมุนให้เที่ยงตรงตลอดเวลา ออกแบบมาเพื่อใช้การติดตั้งและการใช้งานที่แสนจะง่ายดายนะครับ Denon ดี พี สี่ร้อย นี้มีระบบ Auto Lift Up ที่จะช่วยคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เมื่อเล่นแผ่นครบทุก track แล้ว เครื่องก็จะสั่งการให้แขนหรือ tone arm ของมันนั้นยกขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ มีภาค pre phono ขยายหัวเข็มแผ่นเสียงในตัวเองทำให้สามารถต่อตรงได้กับลำโพง เจ บี แอล Control XTreme ได้เลย มีฝาครอบกันฝุ่นแบบถอดได้ สามารถใช้ตั้งเพื่อวางโชว์ปกแผ่นเสียงได้ เครื่องเล่นแผ่นเสียง Denon ดี พี สี่ร้อย รุ่นนี้จะมีความใกล้เคียงกับรุ่น ดี พี สี่ห้าศูนย์ ยู เอส บี เพียงแต่ไม่มีฟังก์ชันการบันทึกเพลงลงใน ยู เอส บี เท่านั้นเอง เคล็ดลับสำหรับท่านที่ต้องการใช้เครื่องเล่น Turntable Denon ดี พี สี่ห้าศูนย์ ยู เอส บี หรือ Denon ดี พี สี่ร้อย เพื่อต่อเข้ากับลำโพง เจ บี แอล Control XTreme ง่ายๆก็คือ ให้ใช้สาย อาร์ ซี เอ แบบ mini jack ด้านหนึ่งนะครับ แบบที่เห็นในภาพนี้นำมาเสียบต่อเข้ากับ Turntable และลำโพงทางช่อง aux in ได้เลย กรุณาเลือกสายที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เสียงที่ดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทางมหาจักรได้มีโปรโมชั่นแพ็คคู่ราคาสุดพิเศษให้ท่านได้เลือก สอง ชุดก็คือ หนึ่ง เจ บี แอล Control XTreme และ Denon ดี พี สี่ร้อย ในราคาโปรโมชั่น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ลดจากราคาเต็ม สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ชุดที่ สอง เจ บี แอล Control XTreme และ Denon ดี พี สี่ห้าศูนย์ ยู เอส บี ราคาโปรโมชั่นเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ลดจาก ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ ท่านสามารถเลือกโปรโมชั่น Control XTreme ทั้งสองเซตนี้ได้ตามความต้องการและการใช้งานที่แท้จริงของท่านนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายละเอียดต่างๆที่เรานำเสนอนะครับทั้งสองเซตนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถเลือกได้ว่าถ้าต้องการเล่นแบบไม่ต้องบันทึกเพลงลง ยู เอส บี นะครับก็จับเอา เจ บี แอล Control Xtreme นั้นไปผนวกเข้ากับ Denon ดี พี สี่ร้อย ก็สามารถเล่น ไวนิล แล้วก็สามารถ stream เพลงได้เต็มที่ ทำ multi-room ก็ได้นะครับถ้าหากว่าต้องการที่เหนือไปยิ่งกว่านั้นก็คือสามารถที่จะบันทึกเพลงลง ยู เอส บี ได้ท่านก็เลือก เจ บี แอล Control Xtreme นะครับมาผสมกับตัว Denon ดี พี สี่ห้าศูนย์ ยู เอส บี นะครับนี่ก็จะเป็นการเปิดโลกอีกแบบหนึ่ง ถ้าหากมีความสนใจโปรโมชั่นของ เจ บี แอล Control Xtreme ร่วมกับ Denon ดี พี สี่ร้อย และ ดี พี สี่ห้าศูนย์ ยู เอส บี นะครับท่านสามารถสอบถามรายละเอียดหรือเลือกซื้อได้ที่ตรงนี้เลยครับมหาจักร Development นะครับ ทั้งเว็บไซต์ทั้ง เบอร์โทรที่เราให้ไปแล้วก็ใน Facebook นะครับ หวังว่าท่านคงจะได้เป็นเจ้าของชุด system จากมหาจักร Development นะครับซึ่งถือว่าเป็น system ที่ดีมากๆสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้ทั้งราคาและคุณภาพต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ